My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. I see both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through pool water.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NG-Eye นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการทำ intro เพื่อใช้ในงาน YouTube ของเรานะครับสำหรับมือใหม่ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ มือใหม่เลยจริงๆแล้ววันนี้ผมจะพูดถึงมือใหม่เลยนะครับในการหัดทำช่อง YouTube ซึ่งผมจริงๆก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ เพราะว่า รายได้ของช่องยังไม่มีนะครับ แล้วก็ ผมจะให้ดูว่ารายได้ของช่องผมยังไม่มีเลย แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยถึงแล้ว แต่ว่าชั่วโมงของผู้ติดตามเนี่ยยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของ รายได้ก่อน การสร้างรายได้นะครับ ชั่วโมงผู้ติดตามผมมีแค่ 3,587 ชั่วโมงเองนะครับ แต่กฎข้อต่างๆเนี่ยผมผ่านหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตาม การยืนยัน 2 ชั้น แล้วก็ไม่มีประกาศเตือนการละเมิดลิขสิทธิ์ของชุมชนนะครับ อันนี้ก็คือ ผ่านหมดแล้ว เหลือรอแค่ชั่วโมง ของ การรับชมให้ครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ มือใหม่ลงมือทำเลยนะครับ ก็คือตอนนี้คือถ้าเกิดใครคิดจะทำก็ลงมือทำเลยทำไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วผมจะสอนการสร้างการทำสื่อกันอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนการทำ intro นะครับ เหมือนที่เข้ามาเนี่ยตอนก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยก็จะมี intro นะครับ เป็น intro ที่ตื่นเต้นเร้าใจอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ทำตามกันนะครับ ในส่วนของ intro ในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปนะครับ ก็คือชื่อเว็บไซต์ว่า panzoid นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมให้ท่านผู้ชมมองเห็นง่ายๆ ก็คือจะพิมพ์ตัวใหญ่หน่อยนึงก็คือ panzoid.com นะครับ เดี๋ยวผม copy มาวางในช่อง URL ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้ามานะครับ ในส่วนของหน้า panzoid เนี่ยมันจะเป็นตัว template ที่สร้าง intro หรือสร้าง background หรือสร้าง video editor ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องของการสร้าง intro ก่อนสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ ที่จะหัดทำช่อง intro ของ YouTube ให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมก็กดไปที่คำว่าตัว Clip Maker นะครับ ตัวนี้ Clip Maker คือเราจะทำคลิปง่ายๆ สั้นๆ นั่นแหละนะครับ คราวนี้ใน Clip Maker เนี่ยเขาก็จะมีตัว template มาให้เราดูเยอะแยะมากมายนะครับ สมมุติว่าเราจะเลือกตัวไหนผมว่าไม่พอใจ ผมก็กดคำว่า more creation ก็คือมันมี template ให้มากกว่านี้นะครับ มากกว่านี้เราก็กดเข้าไปปุ๊บเพื่อสามารถจะดูได้ว่า template ตัวไหนที่เรา พอใจหรือเราชื่นชอบนะครับ ตัวไหนเอ่ย เอาตัวง่ายๆก่อน แนะนำตัวง่ายๆก่อนสำหรับมือใหม่ง่ายๆ แก้ไขน้อยนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัว BW intro นะครับ template ตรงนี้ก็กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเราจะเจอหน้าอย่างนี้ก็คือในผู้สร้างเนี่ยเขาจะสร้างไว้หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ แบบนะครับ ลักษณะคล้าย ๆ กัน แต่วันนี้ผมจะเลือกเป็นแบบตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เรากดคำว่า Open in the Clip Maker คลิกเข้าไปที่คำว่า Open in Clip Maker นะครับ ก็จะเจอหน้าต่างของตัวแอป หรือตัวโปรแกรมที่ให้เราสร้างนะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้คือเป็นตาราง Display หรือตารางหน้า Preview นะครับ ตรงนี้เป็นแถบเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างงานนะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่างานที่เราสร้างมันเป็นยังไงเราจะต้องมารู้จักวิธีการดู Preview นะครับ การเล่นเสียง การปรับขึ้น ปรับอะไรอย่างนี้นะครับปุ่มแรกที่ผมจะบอกก็คือปุ่ม Play ปุ่ม Play ตัวนี้เนี่ยก็คือปุ่ม Toggle Playback นะครับ ก็คือเป็นการกดแล้วจะมีการเล่น
I got pretty like a girl, and he got five stories to tell.
นะครับ
I see both
กดจะหยุด อันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นรูปของมิติมุมมองต่างๆของกล้อง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเห็นว่าถ้าเป็นมุมมองที่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ให้เรากดที่รูปตานะครับ จะเห็นว่าเป็นมุมมองหนึ่งที่โชว์ออกมาตรงหน้าจอเลย แล้วเราก็กด play ดู
Sides like Chanel. See on both sides like Chanel. Swimming laps through.
ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้คือลำโพงคือการปิดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวไป speed นะครับ ก็คือ speed ให้มันไวขึ้น และตรงนี้ก็คือการปรับ Equalizer นะครับ ก็คือการปรับเสียงว่าให้เบาหรือดังระดับไหนนะครับ ซึ่งก็จะมีการคลิกเข้าไปแล้วก็ปรับได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ทำการปรับแล้วกัน เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะทำมาดีอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่า อ้าวแล้วได้อย่างนี้แล้วเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบยังไงนะครับ การปรับเปลี่ยนตัวอักษรนะครับ จะเห็นว่าตัวแรกๆเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้ก็คือมีคำว่า
I got pretty.
name ใช่ปะ name อ่านว่า name นะครับ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนคำว่า name เนี่ยเป็นชื่อช่องของเรานะครับ ผมจะเปลี่ยนอย่างไร ผมก็กดมาที่ตัวนี้ก่อน กดมาที่รูปตัวของ object นะครับ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมโปร่งๆนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมโปร่งๆ ตรงนี้เรียกว่าปุ่ม object คลิกเข้าไปที่ปุ่ม object ครับ แล้วเราก็ไปหาที่คำว่าอะไรนะ ที่คำว่า text นะครับ เราไปหาที่คำว่า text จะเจอคำว่า text แล้วเห็นป่ะ group text แล้วก็ group name นะครับ มันจะมีคำว่า text เป็นชื่อ name ใช่ป่ะ เราก็วิธีการแก้ไขก็คือไอ้ตัว 2 ตัวนี้แหละ ที่ขึ้นว่า txt นะครับ text text นี่แหละ เราจะต้องแก้ไขตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ให้เป็นชื่อช่องของเรา สมมุติว่าผมต้องการที่จะเปลี่ยนช่องตรงนี้ ผมก็มาพิมพ์ข้างล่าง ผมก็ลบแล้วก็พิมพ์คำว่า N G E Y E ใหญ่ E Y E แล้วกด enter ครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า NGI คือชื่อช่องของผมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ text อีกตัวหนึ่งผมก็มาเปลี่ยนอีก ก็เป็น N G E Y E กด Enter ไปคราวนี้ผมเปลี่ยนเทคครบ 2 ตัวแล้ว เปลี่ยนเสร็จแล้วทำอย่างไรนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วทำอย่างไร เราก็มาลอง preview ดูว่ามันโอเคไหม ตรงนี้
Like a girl, and he got five stories to tell.
เห็นป่ะ จะ ขึ้นเป็นชื่อช่องเราแล้วนะครับ
I see both sides like Chanel.
พร้อมกับเสียงเดี๋ยวผมลองปิดเสียงหน่อย
See on both.
ปิดเสียงนะครับ เพื่อว่าจะได้ยินเสียงชัดเจน อันนี้ก็คือจะเป็นช่องที่เรา intro ทำมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณแค่นี้นะครับ ใช้เวลาทำไม่ถึง 3 นาทีด้วยนะครับ ก็จะได้ intro ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ มือใหม่หัดทำอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเราโอเคกับชิ้นงานของเราแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการหยุดเอาไว้นะครับ แล้วเมื่อหยุดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คืองานที่มันเสร็จสิ้นแล้ว คราวนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยนสีไหม ถ้าเกิดทุกผู้ชมจะเปลี่ยนสีเป็นอะไรท่านก็ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ Object พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หลายรูปแบบ แต่ผมยังไม่ขอแนะนำนะครับ เพราะว่ามือใหม่จริงๆเนี่ยเราควรที่จะทำความเข้าใจกับชิ้นงานให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเดี๋ยวมันจะพังนะครับ คราวนี้ผมจะสอนเรื่องของการนำงานเอากลับมาใช้นะครับ ก็คืองานเสร็จแล้วแหละ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดลงมานะครับ ก็กดมาที่ลูกศรตัวนี้ครับ ลูกศรชี้ลงตรงนี้ มันจะเขียนคำว่าดาวน์โหลด ให้กดคำว่าดาวน์โหลดเข้าไป เมื่ออยู่ในกลุ่มของช่องดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีดาวน์โหลด วิดีโอของเรานะครับ จะมี format ก็คือมีโหมดกับมี format โหมดก็คือโหมดเป็นแบบไหน โหมดก็คือโหมดแบบภาพไม่ชัด ภาพระดับกลางหรือภาพคมชัดเลยนะครับ ตรงโหมดตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณ 4 โหมด จะประกอบไปด้วย Fast Test Mode นะครับ ก็คือเราดาวน์โหลดตัวนี้ Fast Test Mode หมายความว่าเฮ้ยเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับการ test เฉยๆว่าเราทำงานออกมาแล้วมันดีไหม คือจะเป็นโหมดที่ render ได้ไวที่สุด แต่คุณภาพก็จะเขาเรียกว่ากากนะครับ ก็คือคุณภาพไม่ได้คมชัด กับโหมด balance โหมด balance ก็คือในส่วนของการทำเนี่ยภาพจะออกมาคมชัดระดับกลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ถึงว่าดีมากนะครับ ก็ระดับกลางๆก็ใช้เวลา render นานหน่อยนะครับ แต่ส่วนของ Good Quality กับ Extreme Quality เนี่ย Good Quality เนี่ยจะดีระดับเป็น HD นะครับ แต่ Extreme Quality เนี่ยจะดีในระดับของข้างกับ Full HD คือดีมากชัดกิ๊กอะชัดแบบกิ้งกิ้งเลยนะครับ แบบชัดมากๆ ชัดแบบใสอะคราวนี้เราก็จะเลือกว่า เอ้ย แต่เขาก็วงเล็บว่า slow นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นแบบ high quality หรือ extreme quality เนี่ย คุณภาพของงานมันก็จะดี แต่ว่าการ render มันจะช้านะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกระดับกลางไว้ก่อนก็คือ good quality เลย ผมจะเลือกเป็นแบบ good quality คลิก good quality แล้วก็ format จะเป็นสองนามสกุลก็คือ MKV นะครับ MKV ก็รู้อยู่ว่าเป็นไฟล์ในตระกูลของหนังประเภท HD นะครับ กับ WebM WebM จะก็คือเป็นรูปแบบของการนำขึ้นไปบนวางไว้บนเว็บได้เลยสำหรับการนำเท่า intro เนี่ยไปใช้ในเว็บไซต์ต่างๆ อันนี้จะใช้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็น MKV นะครับ MKV ไว้ก่อนแล้วก็กดปุ่ม start video ปุ๊บ วิดีโอก็จะทำการ เริ่มคำนวณแล้วก็เริ่ม render งานนะครับ ซึ่งเวลาตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ในการเวลาในการ render สักประมาณของผมเนี่ยประมาณ 1 นาทีนะครับ ซึ่งการ render เนี่ยมันจะอยู่ที่คุณภาพของงานว่าจะมีการบีบอัดความละเอียดเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณเลือกยิ่งสูงนะครับ การ render ก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานในการทำงานตรงนี้นะครับตรงนี้เหลือประมาณ 55 วินะครับ รอเลยดีกว่า 55 วิไม่ต้องตัดวิดีโอออกไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ time left นะครับก็คือบอกว่าเวลาที่เหลือในการทำ render เนี่ยประมาณกี่ นาทีนะครับ เหลือ 40 วิละ ถ้าเกิดใครไม่ต้องการ render ก็กดตรงนี้ปุ่ม cancel ได้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่แนะนำเพราะว่า render อยู่เสียเวลา <laughs> นะ ถ้าเกิดจะต้อง cancel จะต้องมานั่งทำทำไมล่ะ ใช่ป่ะ เราอยากเห็นชิ้นงานแรกของเราก่อนเนี่ยว่ามันจะออกมาดีระดับไหน ก็ควรจะให้มัน render ไปก่อนสิไม่ใช่มากด cancel เพื่ออะไรไม่ทราบ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 17 วินาทีนะครับ ก็งานก็จะเสร็จสิ้น รอแล้วกัน เมื่องานเสร็จสิ้นแล้วนะครับในส่วนของหน้าของ panzoid เนี่ยก็จะมีการบอกว่าคุณต้องการดาวน์โหลดไหมเราก็ต้องการดาวน์โหลดหรือกลับไปแก้ไขนะครับ จริงๆแล้วเสร็จสิ้นก็ต้องการดาวน์โหลดสิครับ แล้วก็กดคำว่ามี 2 ปุ่มให้เราเลือกนะครับ คือปุ่ม download your video กับ return to editing นะครับ เราไม่ต้องการจะไปแก้ไขอะไรละ ก็กดดาวน์โหลดเลย กดปุ๊บนะครับ ก็บอกว่า thank you you use for using panzoid you download starting นะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะชื่อของเขาก็คือชื่อวิดีโอนะครับ ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดออกมาปุ๊บเก็บไว้อย่างนี้ แล้วก็เราลองดูก่อนว่ามันโอเคไหม ก็กด double click เลย เห็นป่ะ มันก็จะมีความชัดระดับหนึ่งที่มองแล้วเออสบายตาสบายใจแหละ แล้วก็มันไม่ได้กากนะครับ คืองานออกมาเนี่ยมันไม่ได้กากเลย คือสวยงามอะนำไปใช้ได้เลยนะครับ จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมหนึ่งหรือเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ผมแนะนำว่า ทุกคนควรจะ ลองเล่นลองใช้ดูนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไร ใช้เวลาประมาณสัก 2 นาทีก็ถึงจะได้นะครับ สมมุติว่าเราทำอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน ตัวนี้ ตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่า shark นะครับ ผมลองทำ shark ตัวนี้จะยากขึ้นนะครับ ตัวนี้ข้อการแก้ไขก็จะยากขึ้นนะครับ ผมก็เลือกไปที่คำว่า open new อ๋อ open in clip maker นะครับ ก็จะโหลดมาเหมือนเดิมแหละ แถบเครื่องมือจะเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็มาดูที่ส่วนสำคัญก็คือตัว object เนี่ย object เนี่ยมันจะให้เราดูก็คือตัวของ text นะครับ ก็คือจะมี group text นี่แหละ ไอ้ group text นี่แหละคือสำคัญ เราต้องไปเลื่อนเปลี่ยนตรง text ทั้งหมดเห็นปะตรงนี้มันจะมีคำว่า text อยู่ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตัว มั้ง มั้งมั้งใช่ปะเครื่องผมมองไม่เห็น อยู่ 4 ตัวด้วยกัน เราจะต้องทำยังไงสังเกตว่าเห็นคำว่า shark ตรงนี้ใช่ป่ะ เวลาที่เรา preview เนี่ย มันจะเห็นว่าปุ๊บ กดตรงนี้ ปุ่มนะครับ shark ขึ้นมาเลยนะครับ นะ shark ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราจะต้องเปลี่ยนไอ้คำว่า shark ของเราเนี่ย ให้เป็นช่องของเราอีกสมมติผมก็เปลี่ยน N G เว้นวรรค E Y E นะครับ กด enter ปุ๊บ ตัวที่ 1 เสร็จแล้ว copy เลยก็ได้ขี้เกียจพิมพ์ก็ copy เอานะครับ เรามือคอมเรารู้อยู่นะครับ คนที่ทำงานเก่งๆ จะไว enter copy วาง enter แล้วตัวสุดท้ายก็คือ copy วาง enter นะครับ เสร็จแล้วก็ลอง preview ซิมันมีอะไรที่เราต้องแก้ไขอีกไหมนะครับ เราก็กดการ preview ออกมาปุ๊บ มาแล้วเห็นป่ะ ง่ายๆนะครับ สวยๆด้วยนะครับ ง่ายๆ สวยๆ ก็ได้ไปอีกหนึ่งงานนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะทำนะครับ ก็ทำได้เลยนะครับ เพราะว่าเราสอนทำในระดับนี้แล้วก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีด้วยซ้ำไปตอน1 intro ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะทำทำเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าน่าจะเป็นเรื่องของการ ทำอะไรติดต่อเอาแล้วกันนะครับ ติดตามเอา เดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องของการ สอนเรื่องดาวน์โหลดคลิปเพลง หรือดาวทำ green screen นะครับ เพื่อเอามาใส่ง่ายๆกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ